สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกับรายการ DIY สไตล์คุณอีกเช่นเดิมนะคะแล้ววันนี้ค่ะเราก็ยังคงสอนงาน DIY ง่ายๆนะคะสำหรับคุณผู้หญิงกันค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่กับพี่น้องเหมือนเดิมค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เทปนี้เราจะสอนอะไรคุณผู้ชมดี
อ่าวันนี้เราจะมาสอนอ่าโบมัดผมนะคะสไตล์เกาหลีนะคะอ่าเกาหลีเลยกำลังมาแรงทำง่ายๆเศษวัสดุก็
ค่ะ เกาหลีกำลังมาแรงเลย ค่ะ
อย่างที่เราก็จะเตรียมกันขึ้นมา
นะคะซึ่งวัสดุอุปกรณ์ก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ
นะคะ ค่ะเมื่อเรารู้อุปกรณ์แล้วนะคะว่าเราต้องทำอะไรบ้างวันนี้เราก็จะใช้เศษผ้าเช่นเดิมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทำ โยโย่เรียกว่าโยโย่นะคะวงกลมเมื่อเนารูดอ่าผ้าวงกลมเนารูดออกมานะคะตัวนี้เป็นโยโย่ขนาดเนี่ยแล้วแต่นะคะว่าคุณอยากได้เล็กได้ใหญ่อุปกรณ์ง่ายๆในการทำวงกลมไม่ต้องไปมองหาวัสดุอะไรนะคะ
ในตัวนี้ อือฮึ
อาจจะเป็นฝาพวกลูกอมหรือกระปุกอะไรแก้วอะไรอย่างนี้ได้หมดนะคะแล้วเราก็ลอกออกมาแล้วก็มาทำใส่แผ่นพลาสติกใครไม่มีแผ่นพลาสติกที่เป็นเศษเหลือใช้อาจจะเป็นกระดาษก็ได้เมื่อเราได้แล้วนะคะเราได้ผ้าแล้วนะคะพื้นที่ทีนี้การวางผ้าหรือการทำโยโย่ที่จะให้สวยงามเนี่ยเราต้องอยู่ที่การวางผ้าด้วยนะคะอย่างชิ้นนี้ผ้ามันก็จะเป็นบล็อกๆเป็นลายใช่ไหมคะเวลาเราวางเราก็กะอ่าเราอยากให้มีทั้งสี่
ค่ะ อือฮึ อ๋อ ให้มันกึ่งกลางหน่อย
อ่าให้มันกึ่งกลางเราก็วางกึ่งกลางเลยค่ะ พอกึ่งกลางเสร็จเราก็ขีดนะคะเป็นรอยเพื่อที่เราจะตัดค่ะ
อ๋อ ค่ะ
คราวนี้เริ่มทำเลยนะคะ
ค่ะ
พร้อมๆกันไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะเมื่อเราตัดเรียบร้อยได้แผ่นวงกลมแล้วนะคะทีนี้เราจะมาเริ่มในการที่จะเย็บสอยนะคะการเย็บสอยเนี่ยค่ะเราต้องพับตัวปลายวงกลมนี้เข้ามานะคะประมาณครึ่งเซนติเมตรนะคะแล้วก็เย็บใช้ปลายเข็มชิดหน่อยนึงค่ะ
ค่ะ
นะคะขมวดปมแล้ว
โอ้ ตัดผ้าแล้วค่ะชุบ
อ่า จ้า เรียบร้อยค่ะ
ค่ะ เรียบร้อยเหมือนกัน
เรียบร้อยนะคะทีนี้เราจะมาทำเราต้องใช้ทั้งหมดสอง สองดอกสองสีนะคะแล้วแต่ตกแต่งทีนี้เราก็มีเตรียมไว้แล้วเราก็
ค่ะ
อ่ะแล้วแต่คนชอบนะคะว่าจะทำดอกเล็กดอกใหญ่มาจัดเรียงวางนะคะขั้นต่อไปค่ะ
ค่ะ
อ่ะขั้นต่อไปค่ะคุณก้อยเราจะมาทำโบเป็นตัวฐานก่อนนะคะ
ค่ะ อือหือ
เพื่อยึดติดก่อนอื่นการทำโบเนี่ยเราก็จะต้องมีแป้นในการรองเราจะใช้ผ้าสักหลาดนะคะเพราะผ้าสักหลาดเนี่ยเวลาเราเย็บแล้วเนี่ยมันจะยึดกับตัวชิ้นงานแล้วมาผูกได้ค่ะทีนี้ท่านผู้ชมจะต้องสงสัยเอ๊ะแล้วความกว้างเท่าไหร่เท่าไหร่ดีของตัวแป้น เหรียญสิบบาทค่ะช่วยคุณได้วางเลยค่ะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ
ไปต่อค่ะ
ก็จะอ่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาจัดองค์ประกอบเรามาร์กกันก่อนนะคะว่าเราจะพับเท่าไหร่อะไรยังไงให้ตัวโบของเรามันจะเป็นวงกลม
อืมพับจีบใช่ไหมคะ
สวยงามอ่าจับจีบพับเราต้องกะก่อนนะคะแล้วก็ทำ หรือท่านผู้ชมบางท่านก็อาจจะใช้ลักษณะการเนา
อ๋อ
อ่าเนาเพื่อลูดก็ได้แล้วค่อยๆคลาย
ค่ะ
แล้วแต่เทคนิคนะคะว่าจะทำยังไงอ่ะมาเริ่มกันเลยค่ะ
ค่ะ
อ่ะเมื่อเราทำโบเรียบร้อยแล้วนะคะคุณก้อย
ค่ะ
ทีนี้เราก็จะมาจัดองค์ประกอบกันนะคะ
ค่ะ
ว่าเราอยากจะวางสียังไง วางรูปแบบโบยังไงอ่าสมมุติว่าเราจัดเรียงประมาณนี้นะคะ
วางตรงไหน อ๋อ ประมาณนี้
ริบบิ้นเรามีริบบิ้นใช่ไหมคะก็ตัดแล้วทำเป็นโบนะคะ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็มาวาง อย่างเรามีลูกไม้ตกแต่งสีต่างๆ ที่มีอยู่ในบ้านหรือลูกปัดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มาตกแต่งให้ตัวชิ้นงานของเราอย่างนี้นะคะให้สวยงามอ่าขึ้นได้
สวยงามขึ้น เก๋ไก๋
อ่าเมื่อเมื่อเราจัดวางองค์ประกอบของเราได้แล้ว เราจะมาเริ่มเย็บกันค่ะ เย็บสอยปกตินะคะอ่าเริ่มเลยกันเลยค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็เย็บเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นะคะ ก็วางแบบสวยงาม
อ่าอ่าใช่ที่เราวางแบบไว้แล้วก็เย็บ
แบบสวยงามของเรา
ให้เรียบร้อยอ่าสวยงาม
อือฮึ
ได้แล้ว
เรียบร้อยเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวไปชมงาน
เรียบร้อย ค่ะ
Art Today กับคุณเทวันนะคะ ว่าวันนี้เขาจะมีวิธีการทำอะไรกันบ้างเกี่ยวกับงานอาร์ตแบบศิลป์ๆแบบน่ารักน่ารักช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนค่ะ
ที ที Cable ง่ายนิดเดียวแค่ปลายคลิก ติดตามข่าวสารสาระความบันเทิงได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ที เคเบิล ดอท คอม และ Facebook ที ที Cable นะคะ
ชัดเจนเลยครับท่านผู้ชม น้องเขาบอกว่าคุณสามารถติดตามข่าวสารได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ที ที เคเบิล ดอท คอม และ Facebook slash ที ที เคเบิล อย่าลืมนะครับ ที ที Cable ง่ายแค่ปลายคลิก บรรยากาศแบบนี้ เรื่องเล่าแบบนี้
คนตายหลายๆคนจะเข้าไปเข้าฝัน
คือเรามานี่เราเห็นห้อยหัวบนสายไฟคือจับ คือห้อยหัวลงมาเข้าใจไหม
เขานอนประมาณตีสาม อ่า อากงอ่ะชุดขาวอ่ะ ดึงขาดึงขา มึงลุกมึงลุก
ภารกิจวัดใจ
ครับ
ให้คุณตูนนอนบนฟูกนั้นเลยครับ
โอ้โห เอางั้นเลยเหรอครับ
แขนผมเย็นมาก แล้วก็ขนลุกไปหมดเลยครับ
พี่
ครับ
หนูอยากออกแล้วอ่ะ
ทำไมอะความรู้สึก
ความน่ากลัวตื่นเต้นทุกโสตประสาทสัมผัสจนคุณไม่สามารถลุกออกจากที่นั่งได้จะถูกรวบรวมไว้ใน เส้นทางลี้ลับ
Members get members. ลูกค้าเก่าแนะนำลูกค้าใหม่ดูฟรีทันทีหนึ่งเดือนค่ะ
<laughs> คุณฟังไม่ผิดหรอกครับ Member get Member ลูกค้าเก่าแนะนำลูกค้าใหม่ ดูฟรีทันทีหนึ่งเดือนจาก ที ที Cable
ที ที Cable ส่งตรงความบันเทิงถึงบ้านคุณ
ความรู้เรามีกันอยู่ทุกคนโอเคอย่าพึ่งชะงนเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่วงรายการ Art Today วันนี้ผมจะมานำเสนอเทคนิคการเพ้นสีอะคริลิกบนไม้นะครับรูปทรงที่ท่านเห็นมันจะเป็นลักษณะของไม้มุมแมลงนะครับ ไม้มุมแมลงก็คือสามารถขว้างหรือเขวี้ยงนะครับและย้อนกลับมาที่ตัวเราได้ นะครับก็เพ้นเป็นของที่ระลึกของฝากนะครับหรือว่าของโชว์ของตกแต่งบ้านก็ได้นะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็มีดังต่อไปนี้นะครับ ลองมาดูขั้นตอนการร่างภาพหรือการเขียนภาพนะครับด้วยดินสอเป็นลายเส้นนะครับรูปนก ในที่นี้ผมจะเขียนเป็นรูปนกกระเต็น <coughs> พอดีผมเขียนค่อนข้างจะบ่อยก็เลยค่อนข้างจะจำแบบได้หรือสีสันของนกได้นะครับผมก็จะเริ่มร่างจากวงกลมนะครับ ขั้นตอนการร่างภาพเป็นรูปนกนะครับก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับจะได้ภาพลายเส้นเป็นรูปนกนะครับที่สมบูรณ์แบบคราวนี้เราลองมาดูขั้นตอนต่อไปในการลงสีขาวเป็นสีรองพื้นนะครับขั้นตอนต่อมาก็คือการลงสีขาวนะครับอันนี้เป็นชิ้นงานที่ผมเตรียมเอาไว้นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนื่องจากว่าสีอะคริลิกบางทีก็มีการแห้งตัวที่ช้านะครับเลยมีการลงสีขาวเหมือนทุกครั้งเหมือนทุกงานที่เคยทำผ่านมานะครับ อันนี้มาดูขั้นตอนการลงสี เบื้องต้นนะครับหรือสีรองพื้นอย่างเช่นขนนกนะครับปากในส่วนของปากในส่วนของลูกตานะครับเราลองมาดูว่ามีขั้นตอนอย่างไร ขั้นตอนการลงสีรองพื้นนะครับก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับในขั้นตอนอันดับที่สองนะครับเรามาดูขั้นตอนอันดับที่สามก็คือการเขียนสีขนนกโดยการเก็บนะครับ การเพิ่มน้ำหนักเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับขั้นตอนต่อไปเป็นยังไงนะครับเทคนิควิธีการทำ ครับมาถึงขั้นตอนช่วงเก็บรายละเอียดของชิ้นงานนะครับออยู่ที่การตัดเส้นเพิ่มแสงเงานะครับ ก็จะได้รูปทรงของนกนะครับตามรูปแบบของธรรมชาติสวยงามนะครับ ขั้นตอนการเพ้นนกนะครับบน งานมูแรงงานไม้นะครับก็จะเสร็จสมบูรณ์เทคนิคงานเพ้นแต่เพียงเท่านี้เราจะได้ลักษณะของนกกระเต็นนะครับ ที่มีรูปทรงสีสันสวยงาม ลักษณะในแนวเหมือนจริง นะครับ การเพ้นลักษณะนี้นะฮะคือการเขียนโดยการใช้พู่กันนะเบอร์เล็กๆนะครับเวลาที่สกิดหรือทำขนนกนะครับเลียนแบบธรรมชาติหรือว่าขนของนกตามสีสันรูปทรงธรรมชาติต่างๆนะครับเราก็ต้องสังเกต ความ วาวของลูกตานะครับโดยการใช้สีขาวนะครับมาสกิดนะครับในไฮไลท์หรือว่าแสงสะท้อนของปากด้านบนนะครับแสงขนขาวนะครับ งาน ลักษณะนี้ก็จะใช้ตกแต่ง บ้านอาคารบ้านเรือนได้นะครับหรือจะเป็นของเล่นของเด็กๆก็ยังได้เลยนะครับ ถ้าจะให้งาน มีลักษณะสวยงามสีสดเสมอกันตลอดไปก็จะมีการพ่นเคลือบนะครับอย่างตัวอย่างงานที่ผมจะนำเสนอในชิ้นงานต่อไปนี้นะครับ นี่คืองานลักษณะงานเพ้นท์นะครับนกในลักษณะเดียวกัน ในเมื่อเราเพ้นท์เสร็จแล้วเราสามารถเอาสีสเปรย์เคลือบเงาสีสเปรย์กระป๋องเนี่ยแหละครับที่เราใช้พ่นรถจักรยานที่เป็นเคลือบเงาใสเนี่ยนะครับแลกเกอร์นะครับเคลือบเงาทั้งสองด้านนะครับ ก็จะได้ ความเข้มนะครับความสดสวยคงทนของเนื้อสีและวัสดุนะครับ ทนต่อการขูดขีดหรือว่าเช็ดล้างได้นะครับ ก็จะมีตัวอย่างมาให้เห็นกันสองอันนะครับงานที่พ่นเคลือบแล้วนะครับ ก็จะมีความสวยงามลักษณะนี้นะครับคือถ้าเราสังเกตนะครับ ก็จะมีความ สดใสสวยงามนะครับแตกต่างจากงานที่เพ้นเพิ่งเสร็จนะครับ จะมีการเคลือบเงานะครับในส่วนของด้านบนนะครับส่วนตัวล่างนี่จะเป็นแค่งานเพ้นท์ที่ว่าเพิ่งเสร็จนะครับแต่ยังไม่ได้เคลือบเงา จะเห็นลักษณะสีเข้มของเนื้อไม้ที่แตกต่างกันแล้วก็สีของอะคริลิกนะครับที่มีความเข้มแตกต่างกัน ถ้าไงมีเวลาว่างลองทำดูนะครับอาจจะไม่เพ้นลงบนไม้มุมแมลงก็ได้นะครับอาจจะเพ้นลงบนโต๊ะเก้าอี้นะครับ หรือว่าเพ้นใส่กรอบรูปงานไม้ก็ได้เหมือนกันนะครับให้ ให้ความรู้สึกที่สวยงามแล้วก็ได้งานเพ้นเป็นฝีมือเราเองใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้งานเพ้นสีอะคริลิกบนไม้มุมแมลงก็คงมีเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
บริษัท ดับเบิลยู แอนด์ วาย Cable System จำกัด เปิดรับสมัครพนักงานในตำแหน่งดังต่อไปนี้ ช่างคอมพิวเตอร์ ไอ ที Support มีความรู้ด้าน network มีประสบการณ์ สอง ปีขึ้นไปจะพิจารณาเป็นพิเศษ สามารถทำงานในกรุงเทพได้ ช่างติดตั้งมีความเชี่ยวชาญด้านติดตั้งระบบเคเบิล มีใจรักในงานบริการ ถ้ามีประสบการณ์จะพิจารณาเป็นพิเศษ สามารถสมัครได้ที่ ที ที Cable พิษณุโลก โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก หก ตลอดเวลาทำการ แตกประเด็น เกาะกระแส เข้าถึงชุมชน และบุคคลที่น่าสนใจ คุยกันแบบสบายๆ ในสไตล์ยุทธายุทธนา เกษร ทั่งมั่งมี คุยเจาะเกาะกระแส สดทุกวัน เก้าโมงเช้า รีรัน Channel โฟร์ สิบนาฬิกาสามสิบนาที ที่นี่ที่เดียว ที ที Cable พิษณุโลก
ใครรักและชื่นชอบการตกแต่งบ้านหลากหลายสไตล์ กับรายการคนรักบ้าน
บางคนถามว่า เอ๊ะทำไมงานหนักดูท่าทางไม่เห็นอิดโรยเลย มันก็เหมือนกับว่าเราได้พักไปด้วยไงนั่นแหละคือคือเราได้พักผ่อนน่ะ
ใช่ เพียงแต่ว่าเราเอาแบบเอาแบบเนี่ยไปให้เขา
แล้วก็มีประชาชนที่หลากหลายจากต่างจังหวัด
มุมนี้ไม่ได้มุมนั้นไม่ได้นี่คือไม่มีใช่ไหมคะ
อาจจะมีบ้างค่ะ ต้องมาคุยกันก่อนนะคะ
หนึ่งตุลาคมนี้พบกันที่นี่ ที ที Cable ที วี ค่ะ
ขณะนี้คุณกำลังชม ที ที Cable นะคะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาอีกช่วงหนึ่งนะคะกับ DIY สไตล์คุณค่ะในช่วงนี้เดี๋ยวเราจะมาประกอบที่รัดผมให้เสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่เราจะมีเทคนิค
อ่าเทคนิคในการเย็บด้านหลังนะคะเราเราจะเย็บ
นิดหน่อย ค่ะ
cut work นะคะ cut work ก็คือการเย็บพันหัวเข็มนะคะ
ค่ะ อือฮึ
ทีนี้จะสอนจากชิ้นงานข้างนอกเพื่อที่คุณจะมาทำกับชิ้นงานจริงนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้การเย็บนะคะ เริ่มชิ้นงานด้านนี้นะคะแทง ขึ้นมาค่ะ ครับ
เสร็จแล
เสร็จยังครั้บเสร็จแล้ว
ว
เรียบร้อยนะคะเราได้องค์ประกอบทุกอย่างเสร็จหมดแล้วทีนี้ก็มาประกอบ กับยางรัดผมกัน
ค่ะ
cut work เหมือนเดิมค่ะเย็บ cut work เหมือนเดิมนะคะอ่าตรงนี้อ่าตรงนี้วางทาบใช่ค่ะคุณก้อยเย็บเลยค่ะ
เหล็กทาบกับผ้า
อ่าเหล็กทาบกับผ้า
แล้วก็เริ่มเย็บกันเลย
ใช่ค่ะ
นะคะคุณผู้ชมคะเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราเย็บติดกันหมดแล้ว
เรียบร้อยแน่นหนา
แน่นหนา
ของเราแต่ถามว่าบางคนอาจจะไม่เย็บอาจจะใช้ปืนกาวยึดก็ได้ก็สะดวกง่ายดีอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ก็ได้เหมือนกัน แต่เย็บมันจะทนกว่าไหม
อ่าก็มันถ้า
เนาะแน่น
ทนกว่าแน่นกว่ามันหลุดเราก็เย็บใหม่ได้แต่กาวเนี่ยพอมันหลุดปุ๊บเราต้องต้องบางทีคือตัวผ้าสักหลาดมันก็จะหลุดออกไปด้วยมันก็จะบางอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ
แน่นกว่าเนาะ อืม สวยงาม
อ่าว่าไงต่อคะคุณก้อย
อ่าละค่ะคุณผู้ชมนะคะท่านใดที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะแล้วบอกว่าอยากจะเย็บผ้าหรือว่าเย็บงานทำงาน DIY สวยๆแบบนี้บ้างวันนี้ทั้งสองสามชิ้นนี้เราไม่แจก
ค่ะ เราไม่แจก
<laughs> ก็จะพูดทำไม
ใช่ค่ะเราเราไม่แจกเพราะมันเป็นงานง่ายทำเองกันเองได้หรือถ้าใครไม่เข้าใจเนี่ยโทรมาสอบถามกับทางเราหรือทาง
เออ ค่ะ
Facebook ได้นะคะชิ้นงานง่ายๆแต่ว่าเรามี
ได้นะคะ ใช่ มี
บัตรกำนัล Gift Voucher นะคะสำหรับผู้ที่
ค่ะ ชม DIY
อยากจะ ชม DIY สไตล์สไตล์คุณนะคะแล้วก็อยากจะทำกระเป๋านะคะด้วย
อืม อื
ทางร้านของเราไปยันใหญ่นะคะได้จัดเวิร์กช็อปค่ะวันที่
ม
สิบห้า สิบหก สองวันนะคะเป็นการทำกระเป๋าถือขนาดกลางนะคะทรงตะกร้า
ค่ะ
แล้วก็ในตัวกระเป๋าเนี่ยเราจะสอนเรื่องของการ quilt quilt คือการด้นผ้าแบบตั้งฉากนะคะ
โอ้ ค่ะ
แบบ เก้าสิบ องศา แบบถูกวิธีและเทคนิคการทำ appliqué appliqué คือการนำเศษผ้าต่างๆ มาประดิษฐ์เป็นรูปต่างๆนะคะ
อ
บนผืนืผ้าตัวนี้นะคะ
ม
เราจะให้พิเศษสำหรับสองท่านแรกที่โทรเข้ามานะคะ
ค่ะ
ไม่ได้ฟรีนะคะ แต่เป็นส่วนลดให้ก็คือว่าในคอร์สของเราเนี่ยมันราคา
ลด
หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท เราจะลดให้ท่านในราคา
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ
โอ้โห พิเศษสำหรับสองท่านแรกเท่านั้นนะคะ โทรมาที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ที่รายการ DIY สไตล์คุณค่ะ คุณผู้ชมก็จะรับส่วนลดพิเศษนี้ไปเลยนะคะ เฉพาะสองท่านแรกเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมนะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันจะคอยรับโทรศัพท์เพียงแค่ถึงเวลาห้าทุ่ม ปิดแล้ว
ค่ะปิดแล้วค่ะ
นะคะหมดแล้วนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะ
ค่ะ
รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วล่ะค่ะ คุณผู้ชมท่านใดที่มีข้อซักถามหรืออยากจะให้เราสอนอะไร
ค่ะ
อยากจะได้อะไรจากรายการนี้เป็นพิเศษ
แบบอ่าใช่ค่ะ
แบบว่าฟรีก็ได้หรือว่า
อ่า
จะมาเสียตังค์ซื้อ
เล็กน้อยเออช่วย
เล็กน้อยหรือว่ายังไงอ่ะ
ทำทำเหมือนแบบทำกิจกรรมเพื่อหาทุนไปไปช่วยเหลือ
อ่าใช่ หรืออยากจะให้เราทั้งสองคนไปทำงาน DIY สอนให้กับน้องๆโรงเรียนต่างๆก็ได้เหมือนกันนะคะ
โรงเรียนต่างๆได้
ติดต่อมาที่เบอร์นี้ได้เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็เข้าไปที่ Facebook DIY สไตล์คุณได้ด้วยนะคะนะคะ
ค่ะ
เรายินดีรับเรื่องราวทุกอย่างเลยทีเดียวกับในเรื่องของงาน DIY ค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ